สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่สามารถบุกเอาชนะฟูแล่มได้ในเกม วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็รวมไปถึงประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ทิ้งระเบิดดังโครม โอ้โหทำเอาในรังผีนี่แตกกระเจิงเลยนะครับ มันควรจะเป็นค่ำคืน ที่แฟนผีมีความสุขนะครับ กับผลงานของทีมรัก แต่ดันนะฮะ มีเรื่องราวของโรนัลโดที่ขาดความเป็นมืออาชีพ มากลบข่าวชัยชนะของพวกเขา อะไรครับเนี่ยพี่โด เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องของโรนัลโดนะครับ เรามาเจาะประเด็นชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเที่ยวล่าสุดกันก่อนนะครับ หลังจากที่บุกไปเผด็จศึก ฟูลแลมถึงกระท่อมน้อยในลอนดอนนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงทดเจ็บด้วย มีอะไรบ้างนะครับ ประเด็นแรกก่อนฮะ ข้อแรก แมนยูทิ้งทวนสวยงามก่อนไปลุยฟุตบอลโลกกันนะครับ ผ่านไป สิบสี่ เกมแรกนะครับ ทีมของเอริกเชนฮาเก็บได้ ยี่สิบหก แต้ม ตามหลัง top four นะครับ อยู่ สาม คะแนน แต่แข่งน้อยกว่าสเปอร์อยู่ หนึ่ง เกม เรียกได้ว่าไล่จี้พื้นที่ทำเลทองอย่าง top four อย่างไม่ลดละนะครับ เป้าหมายของเทนฮากแล้วก็ทีมงานก็คือการติด top four ให้ได้ รวมไปถึงการชนะหรือว่าคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งนะครับ ตอนนี้นำหน้าเหนืออาริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลอยู่ สี่ คะแนนครับ เหลือเกมให้ไล่ล่าอยู่ ยี่สิบสี่ เกม จบบอลโลกเดี๋ยวกลับมาว่ากัน ซึ่งก็ต้องมาดูว่า ตลาดหน้าหนาวเอริกเทนฮากจะลงตลาดหรือไม่ น่าสนใจในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ข้อที่สอง อาเรฮันโด กานาโช แววดีมาก ต้องยอมรับเลยนะครับว่าอาเรฮันโด กานาโชนั้นเริ่มที่จะเห็นแววละ แววนักเตะแข้งอนาคตไกล แววนักเตะที่จะเป็นใหญ่ในรั้วปีศาจแดงครับ ล่าสุดนะครับ สวมบทฮีโร่ให้กับปีศาจแดง ใช้ความเร็วความคล่องตัวสปีดต้นที่เร็วจัด พาบอลกระชากลากไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงผ่านมือผู้รักษาประตูของฟูลแลมอย่างเลือดเย็นครับ เจ้าหนูคนนี้อายุเท่าไหร่ฮะทำไมเล่นแบบโตเต็มวัยสักขนาดนี้ นี่แหละครับคือ สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าอายุมันไม่เกี่ยวครับ ถ้าคุณใจใหญ่กว่าตับเนี่ย คุณรันวงการได้ทุกวงการครับ แล้วอาเรฮันโดกานาโชกำลังรันวงการลูกหนังในตอนนี้ มองเหลี่ยมไหนครับ มองทุกเหลี่ยม จะเหลี่ยมไหนก็ได้นะ ดาวเตะอาร์เจนไตน์ยังไงก็แล้วแต่ ดูเหนือกว่าแอนโทนีอีแลงกาค่อนข้างเยอะ แต่ดูเหมือนว่าอเริกเชนฮาก จะพยายามในการที่จะใช้งานอเรฮันโดกานาโช แบบ เหมาะสม ไม่ได้รีบร้อนในการที่จะหย่อนเจ้าหนูคนนี้ลงเล่น แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เพราะว่าเขาต้องการให้อเลฮันโดกานาโชนั้น ปรับตัวเองรวมไปถึงการเล่นเข้ากับบรรดาเพื่อนๆพี่ๆในทีมครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือกานาโชนั้นเป็นเด็กที่มีของ แล้วเทนฮากต้องใช้ ทำลูกแอสซิสต์สวยๆนะครับ ในเกมคาราบาวคัพเผด็จศึกแอสตันวิลล่าและครั้งนี้ ทำประตูชัยให้กับทีมไม่ใช้ได้ยังไงฮะ ประเด็นข้อที่สามนะครับคริสเตียนอีริกเซน ของฟรีและโคตรดี เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เรารู้สึกได้ว่าคริสเตียนอีริกเซนนั้นขาดเขาแล้วขาดใจเหมือนกัน เกมในแดนกลางนิ่งมากงานละเอียดมากนะครับ แล้วเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องในแต่ละ play แต่ละจังหวะนะครับ นอกเหนือจากยิงประตูให้กับทางปีศาจแดงแล้วนะครับ เราได้เห็นเลยนะครับลูกแอสซิสต์ลูกนั้นเนี่ยเป็นลูกแอสซิสต์ที่จังหวะกล้าได้กล้าเสียและเกิดขึ้นในช่วงชี้เป็นชี้ตายครับ แล้วทำให้ แมนยูเอาตัวรอดจากวิกฤตตรงนี้เกือบจะเสมอแล้วนะครับ แต่สุดท้ายแล้วการปล่อยของของคริสเตียนอีริกเซนนำมาซึ่งชัยชนะที่ล้ำค่า สิ่งที่เอริกเทนฮากกับทีมงานต้องทำก็คือการประคบประหงม ประคับประคองให้คริสเตียนอีริกเซนนั้นอยู่รอดปลอดภัย ปราศจากอาการบาดเจ็บแล้วลงเล่นในทุกๆเกม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นในฐานะตัวจริง หรือจะเป็นตัวสำรองอีริกเซนต้องอยู่ในทีมปีศาจแดงครับ ประเด็นข้อที่สี่นะครับ กาซีมิโร่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขาดแล้วขาดใจ นับตั้งแต่ที่กาซีมิโร่นั้นได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในฐานะตัวจริง เราก็ได้เห็นว่าคุณภาพ คับแน่นในเรื่องของฝีเท้าความสามารถประสบการณ์ที่โชคโชนและก็เชี่ยวกรากนั้น ช่วยเหลืองานของปีศาจแดงได้ค่อนข้างเยอะนะครับสองประตูที่ปีศาจแดงทำได้นะครับ จุดเริ่มต้น มาจากกาซิมิโร่ครับ เขาใช้เซนส์ที่ยอดเยี่ยม แล้วประสบการณ์ที่โชคโชนช่วยเหลือ งานของทีมได้ดีมากครับดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ปีศาจแดงต้อง รักษาและดูแลเขาให้เป็นอย่างดี ลงเล่นร่วมกับคริสเตียน อีริกเซนและรวมไปถึงบรูโน่ แฟร์นันด์ถ้ามี สาม คนนี้ในแผงมิดฟิลด์บอกเลยว่าวันนั้น ปีศาจแดงสามารถคาดหวังสูงถึงชัยชนะได้ มาถึงประเด็นสุดท้ายนะครับของ เบื้องหลังเกมที่ปีศาจแดงชนะฟูลแลมนั่นก็คือดาวิด เดเคอาร์ มันน่าเสียดายนะครับที่ เด เค อาร์ ไม่ได้ไปเล่น ฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ เขาหลุดโผจากทีมชาติสเปน เขาไม่ได้อยู่ในสายตาของหลุยส์ เอนริเก้แต่ปัจจัยสำคัญนะครับที่ ปีศาจแดงชนะได้ในเกมล่าสุด ก็คือการเซฟอุตลุด จากเดวิด เด เค อาร์ ครับ และมันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะฮะก่อนหน้านี้ เด เค อาร์ ก็เป็น super save เป็นซูเปอร์แมนบริเวณสองเสาครับที่หยุดยั้งพายุ เกมรุกจากฝั่งตรงข้ามปัดป้องแบบสุดชีวิตทำทุกวิถีทางในการเพื่อที่จะไม่ให้ลูกบอลเนี่ยข้ามเส้นประตู เด เค อาร์ ทำได้ดีแบบนั้น มันเลยทำให้ตอนเนี้ย ในเวลาที่มี เด เค อาร์ แล้วโชว์ฟอร์มได้ peak แบบเนี้ยแฟนผีทุกคนอุ่นใจมากๆเหมือนกับในคู่เซนเตอร์นะครับลิซันโดมาติเนสกับวิกตอร์ลินเดเลิฟ ที่เข้าขารู้อกรู้ใจกันในเที่ยวล่าสุดแล้วสกัดกั้นลูกอันตรายได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับและนี่คือประเด็นหลังเกม ที่เรามาวิเคราะห์กันมันควรจะเป็นชัยชนะที่ happy มากแฟนผีบอกว่าโอเคทิ้งทวนด้วยชัยชนะก่อนไปลุยฟุตบอลโลกเนี่ย ยอดเยี่ยมมากเลยทีมรัก แต่ ประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโด ดันกลายเป็นว่ากลบชัยชนะของ ปีศาจแดงไปเสียหมดเลยครับ คือโรนัลโดเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ Exclusive นะครับในรายการ Uncensored ของเพียร์ส มอร์แกนเขามีการดุด่าว่ากล่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างเยอะมากครับไฮไลท์สำคัญก็คือโรนัลโดเนี่ย ป่าประกาศบอกเลยนะครับว่าเขาเองรู้สึกว่าโดน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทรยศ หรือว่าหักหลัง ไม่ใช่แค่โค้ชอย่างเอริกเทนฮากเท่านั้น มีผู้เล่นอีก สองสาม คน โดยที่เขาไม่ระบุชื่อนะครับที่เขารู้สึกว่าผู้เล่นกลุ่มเนี้ย ไม่ได้ต้องการให้เขาเนี่ยอยู่กับสโมสรอีกต่อไปแล้วมันไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นนะฮะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ซีซั่นก่อนด้วยนะครับนี่คือระเบิดลูกใหญ่และทิ้งบอมไปที่รังปีศาจแดงดังโครม มาเลยทำให้ เรารู้สึกได้เลยนะครับว่าโรนัลโดไม่ได้มีความสุขมันก็ไม่แปลกครับที่เขากระสันตัวเองครั่นเนื้อครั่นตัวอยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ timing มันผิดรวมไปถึง ไม่มีใครสนใจในตัวของโรนัลโดครับโอเคในสิ่งที่โรนัลโดพูดเอาไว้เนี่ยรู้สึกว่าเขาโดนทรยศโดนหักหลังไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีจากเอริกเทนฮากเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ไม่โอเคแล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปให้เกียรติหรือว่าเคารพในตัวของเอริกเทนฮากมันคือ fact มันคือความเป็นจริงที่แฟนผีน่าจะรู้สึกแบบนั้น แม้ว่า มันมีบางแง่มุมครับที่เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยยังคงรู้สึกรักและก็ผูกพันในตัวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เสื่อมคลายแต่บอกได้เลยนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างโรนัลโด กับสโมสรรวมไปถึงทุกคนที่อยู่ในองค์กร มันแตกสะบั้นไปแล้วครับมันขาดสะบั้นจนไม่สามารถที่จะกลับมา รวมหัวจิตหัวใจกลายเป็นเนื้อเดียวกันได้อีก หลังจากจบฟุตบอลโลกครับ แฟนผีจะไม่มีวันที่จะเห็นโรนัลโดกลับมาอยู่กับทีมแล้ว โรนัลโดได้สวมเสื้อปีศาจแดงเป็นครั้งสุดท้ายไปแล้วในสองเกมก่อนหน้า แล้วก็ไม่แปลกใจนะครับที่ทำไมโรนัลโดถึงไม่มีชื่ออยู่ในทีมในสองเกมล่าสุดก็เพราะว่าทุกอย่างมันขาดออกจากกันเราเข้าใจครับในตัวของโรนัลโดที่รู้สึก อึดอัดแล้วอยากจะระบายออกมาแล้วมันก็เป็น timing ที่เขารู้สึกว่าเออมันใช่ละไปออกรายการ Uncensored ของทางคริสมอร์แกน เขาคงคิดว่านี่แหละคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วในการที่เขาจะระบายในสิ่งที่เขาอัดอั้นตันใจ แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเกมในลีกหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าต้องพักไปเล่นในฟุตบอลโลกหลังจากกลับมานั้นก็อีกแค่ไม่ถึง week ครับมันก็เข้าสู่ขั้นตอนของตลาดหน้าหนาวที่เขาสามารถ หาทีมใหม่ๆย้ายได้ในช่วงเดือนมกราคมแต่บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่โรนัลโดปฏิบัติเนี่ย มัน ไม่มีความเป็นมืออาชีพ มันขาดความเป็นสุภาพบุรุษเพราะว่าพวกมืออาชีพสุภาพบุรุษเนี่ยหรือว่าเจนเทลแมนเนี่ยเขาไม่ประพฤติตนอะไรแบบนี้ครับ ถ้าคิดจะลากันจริงๆก็ควรจะต้องจากลากันด้วยดี โรนัลโดไม่ควรจะมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้ที่ไปทำร้ายจิตใจแฟนผี ที่หวงแหนคุณ ศรัทธาเคารพในตัวคุณ ยกย่องว่าคุณเป็นหนึ่งในฮีโร่ของสโมสรไอตอนกลับมาเนี่ยในภาคที่สองเนี่ยทุกคนดีใจนะฮะทุกคน happy ยินดีอ้าแขนรับคุณเข้าสู่สโมสรเลยแต่ในสิ่งที่โรนัลโดทำเนี่ยคุณไม่ได้เห็นหัวแฟนบอลเลยคุณไม่ได้เห็นหัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแล้วคุณไม่ได้ให้เกียรติ แม้กระทั่ง ผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมเลย ออกมาพูดแบบนี้มันได้อะไรล่ะครับ ใช่ไหมฮะถึงคุณจะมีฝีเท้าดียิ่งใหญ่แค่ไหนประสบความสำเร็จมามากน้อยขนาดไหนแต่วันนี้โรนัลโดในสายตาของแฟนผีแม้กระทั่งแฟนทีมอื่นๆหมดราคานะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเอาตรงๆนะผมก็ยกนิ้วให้กับเอริกเทนฮากด้วยที่เขาพยายามที่จะประคับประคองโรนัลโดให้อยู่กับทีมโอเคเขารู้แหละว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ได้อยากอยู่กับทีมหรอกแต่พอมันย้ายกันไม่ได้ก็ต้องกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งไอ้ช่วง pre-season รายงานตัวช้ากว่าอื่นเยอะมาก สุดท้ายแล้วเทนฮากก็คงไม่ได้ว่าอะไรโอเคก็ drop ไป สองสาม เกม แล้วโรนัลโดเองก็ออกมาบอกว่าโอเคมีปัญหาเรื่องของทางบ้านโอเคมันน่าจะจบตรงนั้นแต่กลายเป็นว่าเขาเริ่มที่จะแสดงพฤติกรรมที่มันแย่ อย่างในเกมกับสเปอร์ จบนัดที่ชนะสเปอร์เดินออกสนามดื้อๆทั้งที่เกมยังไม่จบหากเป็นนักเตะคนอื่นคงจะโดนแบนมากกว่าหนึ่งเกมที่ผ่านมานะครับเทนฮากเนี่ยให้โอกาสโรนัลโดอย่างเต็มที่แต่ฟอร์มซีซั่นนี้ ของโรนัลโดบอกเลยว่ามันไม่เหมือนเดิม ไม่เข้าฝักไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีก็อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพร่างกายคุณไง คุณไม่ได้มาลงซ้อมอย่างจริงๆจังๆในช่วง pre-season คุณก็เลยไม่สามารถที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวเองได้แล้วพอเทนฮากไม่ได้โอกาส drop คุณเป็นตัวสำรองคุณก็หงุดหงิดรู้สึกว่าโดนทรยศโดนหักหลัง อะไรก็ไม่รู้ฮะโรนัลโดครับแล้วถ้าคุณคิดว่า จะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเนี่ยแล้วทีมอื่นอยากจะได้ตัวคุณเหรอไงครับเมื่อคุณทำตัวเหนือกว่าสโมสรเนี่ยคุณเข้าไปแล้วคุณก็มีแต่สร้างปัญหา ผมบอกเลยว่าตอนนี้คือการเดินหมากของโรนัลโดเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปเยอะมาก เยอะจริงๆครับ และอาจจะกู่ไม่กลับด้วยแล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นโรนัลโดค้าแข้งอยู่กับทีมใหญ่ในช่วงบั้นปลายอาชีพการเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ โอ้โหโรนัลโดนี่อะไรครับเนี่ยงงเหมือนกัน แฟนผีใน Eka Channel ทุกคนอยากจะนิยามโรนัลโดไว้ว่าอย่างไรส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับก่อนจากลากันฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับใครมีความฝันและก็อยากไปดูฟุตบอลอังกฤษถึงประเทศอังกฤษนะครับและอยากไปดูคู่สำคัญศึกแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปกับผมได้เลยพร้อม take care เราจะไปอังกฤษในวันที่สองมีนาคมแล้วกลับมาเมืองไทยในวันที่เก้ามีนาคมดูศึกแดงเดือดหนึ่งเกมและดูในเกมในลอนดอนอีกหนึ่งเกมเท่ากับว่าสองเกมกินดีอยู่ดีบินดีพักดีนะครับปักหลักอยู่ที่ลอนดอนสนนราคาราคาเดียวจบที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทรายละเอียดสามารถหาเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Line แอด แอท อีกา วี ไอ พี นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ